สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ วันนี้ แมคโครทำงานชั่วโมงขุดสระนะครับ งานชั่วโมงครับขุดสระ มาดูกัน ข้างล่างเป็นดินเหนียวผสมดินดันนะ ขุดไปได้เยอะแล้ว ฝั่งนี้เป็นสระเก่าครับ ขุดต่อสระเก่า แล้วก็ดินวางฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นน่าจะสร้างบ้าน ทำสวนครับ มาชมกันต่อ ทำสวนบ่ครับ
ฮะ
จะถมตรงนี้บ่ ถมไปสร้างบ้านถมทำสวนบ่
เออ สระกระท่อมตรงนี้เราจะทำคอกวัวควายตรงนี้นะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้ไฟเขาเพิ่งมาบ่ครับเพิ่งมาปีนี้บ่
เออมาปีนี้เนี่ยทำเสร็จเอง
ยังว่าปีที่แล้วมาวิ่งดินยังไม่มีเสาไฟนะ
เออเห็นไฟแล้วจึงทำ
มาเมื่อวานเอ้าเสาไฟถึงนู่นแล้วเท่านี้วะ ต่อไปก็
ลงแม่ไป3 วันแล้ว
อ๋อ เมื่อคืนผมไปซื้อของเลยเอ้ามีไฟตั้งแต่ตอนไหนวะ
<laughs>
มาเมื่อคืน ดีเลยเนาะฝั่งนู้นไปถึงไหนครับ ถึงแยกนู้นไหม
ลงประมาณ2 เสา
ไปถึงเนาะวันอ๋อ โอ้แต่ก็ออกมาไกลแล้วจากบ้าน
เออ
ครับ ก็ดีเลยเนาะทีนี้ได้ขยายออกมา
อยู่เทียงนา
ครับ นา
มีคนจะทำปลายนาอยู่
<laughs> โอ้ลมแรง
เออ
ดูไหมพยากรณ์อากาศว่า จะหนาวอีกได้คืนนี้
หนาวแล้ว
คืนนี้บอก11 องศาอีก
อ้าว
<laughs> บางกอบยืนคุมงานเลยมานี่มานี่ บ่หนาวบ่
ดูลุงก็จะเอายังไงไงเขาว่าเขาจะจกเหมือนกัน
ไหนครับ
กรุงเทพ
ฝั่งไหนครับ อ๋อข้างในนู่นบ่ อ๋อ
เขาจะเขาน่า ลงทุนเขาขุดสระ
ไปยืนฝั่งนู้นเนาะ